สวัสดีครับผมนายจิรพัฒน์โสภาควิจิตรครูประจำแผนกอาหารและเบเกอรี่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้จะมาสาธิตการทำคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแป้งสาลีชนิดพิเศษนะครับน้ำหนักอยู่ที่325 กรัมนะครับเนยสดรสเค็มนะครับน้ำหนักอยู่ที่190 กรัมนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบบดหยาบนะครับน้ำหนักอยู่ที่150 กรัมครับเกลือป่นจะอยู่ที่เศษ1/4ช้อนชานะครับน้ำตาลทรายป่นจะน้ำหนักอยู่ที่140 กรัมครับไข่ไก่นะครับเบอร์1ถึงเบอร์2นะครับถัดไปจะเป็นนมสดรสจืดนะครับอยู่ที่เศษ1/4ถ้วยตวงนะครับเบกกิ้งโซดาใช้อยู่ในปริมาณที่1ช้อนชานะฮะผสมต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นกลิ่นวานิลานะครับกลิ่นวานิลาเราใช้อยู่ที่1ช้อนชานะครับเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซีกนะครับชนิดซีกเอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าคุกกี้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งนะครับกับเบกกิ้งโซดารวมกันก่อนนะครับโดยที่เอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในแป้งนะครับคนให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วนำมาร่อนนะครับร่อนรวมกันนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับคือเราจะนำเนยนะครับใส่เครื่องตีนะครับ เราจะตีด้วย speed เบาก่อนนะครับความเร็วต่ำก่อนนะครับ พอตีเนยลักษณะเนยเขานิ่มลงแล้วนิ่มขึ้นแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายป่นลงไปนะครับ พอตีไปสักประมาณ 2-3 นาทีปิดเครื่องนะครับปาดอ่างผสมนิดนึงนะครับ ครับจนเนยขึ้นฟูนะฮะ ใส่ไข่1ฟองนะครับใส่ลงไปเลย ส่วนผสมต่อไปที่เราจะใส่จะเป็นนมสดรสจืดนะครับค่อยๆใส่นะครับค่อยๆเทใส่นะครับเราไม่เททีเดียวนะฮะส่วนผสมต่อไปจะเป็นกลิ่นวานิลานะครับ กลิ่นวานิลานะครับ1ช้อนชาใส่ลงไปเลย หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีนะครับเราจะปรับความเร็วเป็นความเร็วต่ำนะครับ เราจะมาใส่แป้งกันแล้วนะครับคราวนี้ แป้งจะค่อยๆใส่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะฟุ้งนะฮะ ผสมตัวสุดท้ายที่จะใส่ไปในคุกกี้ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบบดหยาบนะครับ ส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะข้นนะครับแต่ไม่เหนียวมากนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปขึ้นรูปกันนะครับ ถ้ามันเหลวไปคุณสามารถนำไปแช่ตู้เย็นสัก20 นาทีนะครับให้เนื้อคุกกี้เขามีความแข็งขึ้นอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราใช้ที่ตักไอติมนะครับขึ้นรูปเป็นก้อนกลมแล้วนะครับเราจะใช้ส้อมนะครับกดตัวคุกกี้ให้มีความแบนลงเล็กน้อยนะครับ กดให้ทุกชิ้นเลยนะครับให้มีความแบนลงเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับที่เป็นชิ้นวางแปะไว้ที่หน้าคุกกี้กดลงไปด้วยนะครับถ้าไม่กดเดี๋ยวเวลาอบมาแล้วเขาจะหลุดนะฮะ นำเข้าเตาอบได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้เวลาอบอยู่ที่10 นาทีก่อนนะครับไฟบนอยู่ที่180นะครับไฟล่างอยู่ที่170นะครับ อบ10 นาทีก่อนนะครับหลังจากที่เราอบคุกกี้เป็นเวลา25 นาทีแล้วนะครับก็นำคุกกี้ออกมาพักบนตะแกรงนะครับ พักให้คุกกี้เย็นตัวลงนะครับลักษณะคุกกี้ที่ดีนะครับสีเขาจะออกมาเป็นสีเหลืองทองนะครับ นะฮะสีเขาจะเสมอกันทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทั้งด้านล่างด้านบนนะครับสีจะเสมอกันนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็วิธีการทำคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับก็ได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังไงก็ตามรบกวนฝากกดติดตามเพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีกดติดตามกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับนะฮะถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมีมานำเสนออีกนะครับจะได้เป็นการเรียนรู้กันระหว่างช่วงนี้นะครับถ้าอย่างไรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับหวังว่าคงจะได้พบกันอีกในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ